สวัสดีค่ะ สมาชิกช่องสิ่งที่ดี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเวลาของ นิยายรักซ่อนเร้น เรื่องเล่าจากหัวใจที่เราจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ วันนี้ต่าย นามสมมุติ อยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตของต่ายเอง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล ก่อนที่จะเข้าไปในห้วงลึกของความรู้สึกนั้นต่ายขอแนะนำตัวเองให้ทุกท่านได้รู้จักก่อนนะคะ ปัจจุบันต่ายอายุ สี่สิบ ปีเต็มค่ะ สถานะในตอนนี้คือไม่ ผ่านการสูญเสียคู่ชีวิตมา สาม ปีกว่าแล้ว และยังไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใคร ต่ายอาศัยอยู่ในบ้านส่วนตัว หลังขนาดกลาง พื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวา ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวรามอินทรา ที่นี่มีเพียงต่ายและลูกชายสุดที่รักวัย สิบเก้า ปีเท่านั้น ต่ายเป็นคนรักการออกกำลังกายค่ะ ทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว นั่นคงเป็นเหตุผลที่ทำให้รูปร่างยังคงกระชับสมส่วน ต่ายสูงเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร หนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วนก็ สามสิบห้า นิ้ว ถือว่ายังดูแลตัวเองได้ดีพอสมควร ลูกชายของต่ายชื่อตั้มค่ะ ตอนนี้ตั้มอายุ สิบเก้า ปี กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง แถวบางเขน ตั้มเป็นเด็กหนุ่มที่สูงใหญ่ รูปร่างดี สูงเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม และได้ความหล่อเหลามาจากพ่อของเขาไม่มีผิดเพี้ยนเลย เราสองแม่ลูกสนิทกันมากค่ะ ยิ่งหลังจากที่พ่อของตั้มจากไปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว โลกของเราก็เหมือนจะมีกันอยู่เพียงสองคน ความผูกพันของเรามันยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก มากกว่าแม่กับลูกชายธรรมดาคู่ไหนๆที่ต่ายเคยเห็น แน่นอนว่าในวัย สี่สิบ และยังดูดี ต่ายก็มีนัดเจอกับเพื่อนผู้ชายบ้าง แต่ไม่บ่อยเลย เพราะภาระหน้าที่ในแต่ละวันมันล้นมือ ทั้งดูแลบ้าน ทำงาน และดูแลลูกชายที่กำลังอยู่ในวัยหัวเลี้ยวต่อ เพราะชีวิตที่ทุ่มเทให้กับงานและลูกนี่เอง เรื่องความสุขส่วนตัว ความปรารถนาลึกๆของสตรีเพศ จึงถูกพับเก็บไว้ เวลาที่ความเหงาและความต้องการทางกายมันเรียกร้อง ต่ายก็ทำได้เพียงปลดปล่อยมันด้วยตัวเอง บางครั้งก็ใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัส บางทีก็ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ที่ซื้อเก็บไว้ แม้มันจะช่วยผ่อนคลายได้บ้าง แต่มันก็ยังเหมือนขาดอะไรไปอยู่ดี มันคือความอบอุ่น คือสัมผัสของชีวิตจริงๆ <sighs> ต่ายก็ได้แต่ถอนหายใจ ไม่รู้ว่าจะมีผู้หญิงม่ายคนไหน รู้สึกอ้างว้างเหมือนต่ายบ้างไหม ในบ้านสองชั้นหลังนี้ ต่ายอยู่กับลูกชายเพียงสองคน ต่ายชอบความเป็นส่วนตัวค่ะ ไม่ค่อยอยากให้ญาติคนไหนเข้ามาวุ่นวาย นานๆครั้งจะมีคนมาพักด้วยสักสองสามวันก็เท่านั้น เวลาอยู่ในบ้าน ต่ายจึงแต่งตัวตามสบาย แต่ก็ระมัดระวังไม่ให้มันดูไม่เหมาะสมจนเกินไป ส่วนใหญ่ก็เป็นกางเกงขาสั้นเสื้อยืดตัวเล็กบ้าง ตัวใหญ่บ้าง บางทีที่อากาศร้อนอบอ้าว แต่ก็ละเลยการสวมใส่เครื่องพันธนาการทรวงอก ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตั้มจะสังเกตเห็นหรือเปล่า แต่ต่ายก็แอบจับได้ว่า บางครั้งตั้มก็ชำเลืองมองมาในจังหวะที่ต่ายเผลอ ต่ายยอมรับค่ะว่าเราสองแม่ลูกแสดงความรักกันบ่อย ทั้งกอดและจูบ แต่ก็เป็นเพียงการจูบที่แก้มหรือหน้าผากเท่านั้น ไม่เคยล่วงเกินไปถึงริมฝีปาก ซึ่งที่จริงลูกชายวัยหนุ่มขนาดนี้ ก็ไม่ควรจะมากอดจูบแม่บ่อยเหมือนเด็กๆ แต่เราทำแบบนี้กันมานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่พ่อของตั้มจะเสียไป มันเลยกลายเป็นความเคยชิน แต่หลังจากที่เสาหลักของบ้านจากไป ต่ายเริ่มรู้สึกว่าตั้มมีท่าทีและอาการบางอย่างที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะเวลาที่เรากอดกัน ต่ายสังเกตเห็นได้ชัดเลยค่ะ ทุกครั้งเลย ว่าร่างกายของลูกชายมีการตอบสนองทางกายภาพที่บ่งบอกถึงความเป็นชายเต็มตัว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนูนชัดขึ้นมาบริเวณหน้าขา เวลาที่มันสัมผัสเสียดสีกับลำตัวหรือสะโพกของต่าย ต่ายรู้ได้ทันทีว่ามันคืออะไร ทีแรกต่ายก็แปลกใจ ไม่คิดว่าลูกชายจะมีความรู้สึกแบบนั้นเวลาอยู่ใกล้แม่ตัวเอง แต่หลังจากนั้นต่ายก็เริ่มมีความรู้สึกแปลกๆในใจตัวเอง ความรู้สึกที่สับสน หวาบหวาม และไม่ควรจะเกิดขึ้น ในส่วนลึกของร่างกายต่าย ก็มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับไปอย่างน่าอาย ต่ายคงคิดมากไป จนบางคืนต่ายเก็บไปฝัน เป็นความฝันที่ต่ายไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง ไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับกับตัวเอง ว่ากล้าคิดไปไกลถึงขนาดนั้น เย็นวันหนึ่ง ตั้มโทรมาบอกต่ายว่า เขามีนัดกับแฟนสาว จะไปดูหนังกัน และคงจะกลับดึกหน่อย ค่ำนั้นต่ายก็เลยต้องอยู่บ้านคนเดียว หลังจากทำความสะอาดบ้านเสร็จ ต่ายก็ไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายจนสดชื่น เช็ดตัวจนแห้ง แล้วก็สวมชุดนอนตัวโปรด ไม่ลืมที่จะฉีดน้ำหอมกลิ่นอ่อนๆที่ใช้เป็นประจำ ที่จริงในห้องนอนต่ายก็มีทีวี แต่ต่ายชอบลงมาดูข้างล่างมากกว่า อีกอย่างคืนนี้ต่ายต้องรอเปิดประตูให้ลูกชายด้วย เพราะตั้มบอกว่าลืมกุญแจบ้านไป ต่ายเอนตัวลงนอนบนโซฟาตัวยาวฝ้าหน้าทีวี พอไม่มีอะไรทำ จิตใจก็อดล่องลอยไปถึงจินตนาการลับสุดยอดของตัวเองไม่ได้ ต่ายเริ่มคิด และอยากจะทำความฝันนั้นให้เป็นจริง ความต้องการมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มือไม้ก็เริ่มทำงาน ลูบไล้ไปตามลำตัว สร้างความสั้นสยิวให้ตัวเองไปพักหนึ่ง แต่แล้วก็ต้องชะงัก ต่ายนึกขึ้นได้ว่า ตั้มอาจจะมากลับตอนไหนก็ได้ ถ้าเขามาเห็นต่ายในสภาพนี้ ต่ายคงอายลูกชายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ต่ายเลยนอนดูทีวีต่อ อีกไม่ถึงชั่วโมงต่อมาตั้มก็มาเคาะประตูบ้าน ต่ายไปเปิดให้ พอตั้มเห็นหน้าต่าย เขาก็เดินเข้ามากอด แล้วประทับจูบเบาๆ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ที่แก้ม หรือหน้าผาก มันคือการจูบแผ่วเบาที่ริมฝีปากของต่าย ต่ายสะดุ้งเล็กน้อย แต่เขาก็ผละออกไปก่อน พร้อมทักทายว่า ผมกลับมาแล้วครับแม่ เดี๋ยวผมลงมาดูทีวีด้วยนะครับ แล้วตั้มก็เดินขึ้นบันไดเข้าห้องนอนตัวเองไป ต่ายพูดตามหลังไปว่า ตอนลงมารินไวน์ให้แม่สักแก้วนะจ๊ะ เมื่อกี้ตอนที่ลูกชายกอดต่าย เขากอดแน่นกว่าทุกครั้ง จนต่ายได้กลิ่นเบียร์จางๆออกมาจากลมหายใจ ต่ายอดคิดเลยเถิดไปไม่ได้ว่า ก่อนกลับเขาคงไปทำอะไรกับแฟนสาวมันแน่ๆ และไออุ่นจากความเป็นชายที่ต่ายสัมผัสได้ตอนที่เขาเบียดกายเข้ามากอดเมื่อครู่ มันดูเหมือนจะยังตื่นตัวอยู่เลย ต่ายตื่นเต้นเล็กน้อยและเริ่มคิดถึงมันอีกแล้ว ต่ายนี่กลุ้มใจตัวเองจริงๆ ที่มาคิดเรื่องแบบนี้กับลูกชายตัวเอง ไม่นานตั้มก็เดินกลับลงมา เขาเปลี่ยนชุดแล้ว อยู่ในกางเกงขาสั้นสบายๆ กับเสื้อยืด ในมือมีแก้วไวน์สองแก้ว เขานั่งลงข้างๆต่าย ชุดนอนที่ต่ายใส่อยู่ ตอนอยู่คนเดียวต่ายก็ไม่รู้สึกว่ามันจะหวาบหวิวอะไร แต่พอมีลูกชายมานั่งอยู่ข้างๆแบบนี้ ต่ายเริ่มรู้สึกตัวว่ามันอาจจะเปิดเผยมากเกินไป และต่ายก็คิดว่าตั้มคงจะเห็นอะไรบ้าง อย่างน้อยก็คงเป็นเนินอกที่โผล่พ้นคอเสื้อออกมา หรือเรียวขาขาวที่พ้นชายกระโปรงชุดนอนออกมา ต่ายบอกให้ตั้มไปปิดไฟในครัวด้วย ตอนนี้ทางห้องจึงมีเพียงแสงสว่างสลัวสลัวจากจอทีวี เราสองแม่ลูกนั่งจิบไวน์กันเงียบๆ สายตามองดูหนังบนจอทีวีไม่ได้พูดอะไรกันเลย แต่ต่ายเริ่มรู้สึกตัวว่าสายตาของลูกชายมันแอบลอบมองมาที่ตัวต่ายอยู่บ่อย โดยเฉพาะตรงเนินหน้าอก ต่ายจึงก็มองหน้าอกตัวเอง ตายจริง เชือกที่ผูกอยู่ตรงคอเสื้อ มันหลุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทำให้คอเสื้อแบะออกจากกัน เผยให้เห็นเนินถันเกือบครึ่ง ตามที่นั่งมองในมุมเฉียงเฉียงคงเห็นไปถึงไหนตอนไหนแล้ว ต่ายเงยหน้าขึ้นมา รู้สึกว่าตอนนี้เนื้อตัวมันร้อนรุ่มอย่างบอกไม่ถูก ที่โดนสายตาของลูกชายตัวเองจ้องมองราวกับจะกลืนกินเข้าไปทั้งตัว ต่ายไม่รู้จะโกรธ หรือจะรู้สึกอย่างไรดี ในใจมันสับสนปนเปไปหมด ใจหนึ่งบอกให้รีบเดินหนีเข้าห้องนอนไปซะ แต่อีกใจหนึ่งกลับบอกว่าไม่ต้องไปไหน นั่งอยู่ตรงนี้แหละ ให้เขามองให้พอใจ และใจต่ายก็เจ้ากรรม ดันเอ็นเอียงไปทางความคิดหลังซะด้วย ต่ายเลยปล่อยเลยตามเลย ให้นั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น ตั้มยกแขนซ้ายขึ้นมาวางบนพนักพิงโซฟา แล้วค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้ศีรษะต่าย ต่ายรู้สึกได้ถึงปลายนิ้วของเขาที่กำลังลูบไล้กลุ่มเส้นผ่าของต่ายเบาๆ ต่ายรู้สึกสาซ่านอย่างบอกไม่ถูก ปล่อยให้เขาลูบเส้นผมอยู่อย่างนั้นนานสักสามนาที ต่ายอยากจะรู้ว่าตั้มจะทำอะไรต่อไป เพราะต่ายไม่ว่าอะไร แถมยังนั่งนิ่งเฉย ตั้มก็ได้ใจ เขาขยับตัวเข้ามาใกล้ต่ายมากขึ้น จนเนื้อตัวของเราสองแม่ลูกแทบจะแนบชิดติดกัน ต่ายใจเต้นระส่ำขณะที่หายใจวิววิวตั้มก็ชะโงกใบหน้าเข้ามาใกล้ แล้วจูบเบาๆที่ริมฝีปากต่ายอีกครั้ง
เริ่มแรกมันก็เหมือนจูบที่เขาเผลอทำที่หน้าประตู แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม มันกลายเป็นจูบที่หนักหน่วงและลึกซึ้ง ตั้มไม่เคยจูบแม่เขาแบบนี้มาก่อนเลย ต่ายสะดุ้งเฮือกทำท่าจะผลักตัวตั้มออก เพราะมันทำท่าว่าจะเลยเถิดไปไกลเกินกว่าที่ต่ายเคยจินตนาการไว้ ต่ายทำท่าจะลุกขึ้น แต่ตั้มกลับใช้อีกข้างมาโอบเกี่ยวเอวตั้มไว้ ดึงร่างต่ายเข้าไปแนบชิดกับตัวเขา แล้วก้มหน้ามอบจุมพิตที่หนักหน่วงและรุนแรงนั้นอีกครั้ง ตั้มใช้ทั้งสองแขนโอบรัดต่ายไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหน นำซ้ำยังยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาก่ายทับขาต่ายไว้อีก ตอนนี้ต่ายหมดหนทางที่จะดิ้นรนแล้ว เขาใช้ปลายลิ้นสัมผัสไปรอบริมฝีปากของต่าย พยายามจะแทรกผ่านเข้ามา แต่ต่ายยังคงเม้มปากไว้แน่น ไม่ยอมให้เขาเข้ามาง่ายๆ แต่ท้ายที่สุดต่ายก็หมดแรงที่จะขัดขืน เพราะโดนรุกเร้าอย่างหนักหน่วงและยาวนาน ต่ายค่อยๆพเยอริมฝีปากออกทีละน้อย จนตั้มสอดลิ้นอุ่นชื้นเข้ามาจนได้ ต่ายตอบสนองต่อสัมผัสอันเร่าร้อนของลูกชายอย่างไม่รู้ตัว ต่ายอยากจะถอนริมฝีปากออกเหลือเกิน นึกตำหนิตัวเองในใจ ทำไมถึงปล่อยใจให้ลูกชายทำกับตัวเองได้ถึงขนาดนี้ แต่อีกใจหนึ่งต่ายกลับรู้สึกหลงไหลในสัมผัสนี้อย่างน่าประหลาด ร่างกายต่ายตอบสนองอย่างชัดเจน ยอดถันแข็งสู้ขึ้น จนดันชุดนอนออกมาเห็นเป็นรูป ถัดลงมาตรงช่วงท้องน้อยและหว่างขา ต่ายรู้สึกร้อนเผา แล้วต่ายก็รู้สึกว่ามือของลูกชายเริ่มซุกซนกับร่างกายของแม่ตัวเอง เขาไม่เกรงใจกันอีกต่อไปแล้ว มือข้างหนึ่งของตั้มออมมากอบอุ้มเต้านมข้างขวาของต่ายไว้ ไม่เพียงแต่กุมเปล่า เขายังบีบเคล้นเบาๆ แล้วสอดมือเข้าไปใต้เสื้อนอน สัมผัสกับผิวกายของต่ายโดยตรง บดขยี้คลึงเคล้นยอดถัน จนมันแข็งสู้มือราวกับก้อนยางลบ ต่ายเสียวสานไปทั้งตัว เนื้อตัวร้อนวูบวาบ ต่ายคิดว่าตัวเองจะปล่อยให้ลูกชายทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ต่ายเลยยกมือขึ้นมาต่ายจะดันไหล่ตั้มให้ห่างออกไป แต่ต่ายกลับไม่มีเรี่ยวแรงจะทำเช่นนั้นเลย ไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงทั้งหมดมันหายไปไหนหมด แทนที่จะผลักไส แขนของต่ายกลับโอบรอบคอลูกชายอย่างลืมตัว แล้วดึงรั้งร่างของตั้มให้เข้ามาแนบชิดยิ่งขึ้น ต่ายแอ่นออกให้เบียดกับแผงอกที่แข็งแกร่งของลูกชายเปิดปากออกแล้วเริ่มต้นเป็นฝ่ายรุกกลับ แลกเปลี่ยนปลายลิ้นกันอย่างเมามัน ตั้มผลักออก ให้โอกาสต่ายได้หายใจ ต่ายมองหน้าเขาด้วยสายตาที่พร่ามัว ทั้งสับสน ทั้งต้องการ ต่ายพยายามรวบรวมสติเฮือกสุดท้าย พยายามจะพูดเพื่อตักเตือนตัวเองและเขาว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้อง ว่ามันผิด แต่ตั้มไม่สนใจสิ่งใดอีกแล้วเขาทำในสิ่งที่หัวใจเขาเรียกร้องเขาบอกว่าเขารักต่าย และอยากจะร่วมรักกับต่าย สิ้นคำนั้นตั้มก็ลุกขึ้น แล้วช้อนอุ้มร่างต่ายขึ้นมาแนบอก ต่ายไม่รู้ว่าตัวเองปล่อยให้ลูกชายทำแบบนี้กับตัวเองได้อย่างไร แทนที่จะห้ามปรามหรือผลักไสเขาออกไป แต่ต่ายก็ยอมให้ตั้มอุ้มต่ายเดินขึ้นบันได เข้าไปยังห้องนอนของต่ายเอง พอมาถึงห้องนอนตั้มก็วางต่ายลงบนเตียงอย่างนุ่มนวล ต่ายพยายามเฮือกสุดท้าย ลุกขึ้นนั่ง และกำลังจะก้าวลงจากเตียง แต่ตั้มกดไหล่ต่ายไว้ แล้วค่อยๆถอดชุดนอนของต่ายออกทีละชิ้น จนร่างต่ายเปลือยเปล่าต่อหน้าเขา เขายืนชื่นชมเรือนร่างของต่ายด้วยสายตาที่ลุ่มหลง ต่ายอายจนต้องยกมือขึ้นมาปิดบังทรวงอก และหนีบขาเข้าหากันเพื่อซ่อนเร้นส่วนที่ควรจะหวงแหนที่สุดไว้ ไม่ให้ลูกชายมองเห็น ตอนนี้ในหัวต่ายมีอารมณ์หลายอย่างปนกันอยู่ ทั้งอยากจะให้ตั้มทำในสิ่งที่เขาต้องการ ทั้งอยากจะวิ่งหนีไป แต่ความปรารถนาที่ซ่อนลึกมานานมันมีมากกว่า ต่ายก็เลยได้แต่นั่งนิ่งเอามือปิดของต้องห้ามไว้อย่างนั้น ตั้มสนมนั่งเข้ามาแนบชิด แล้วจูบที่ริมฝีปากนุ่มของต่ายอีกครั้ง เอาเป็นว่าในตอนนี้ในใจของต่ายไม่มีความเคอะเขินหลงเหลืออีกแล้ว ในเมื่อลูกชายยังกล้าทำกับต่ายได้ถึงขนาดนี้ แล้วต่ายจะเหนี่ยมอายอยู่ใย มือของต่ายก็เริ่มลูบไล้ไปตามแผงอกและลำตัวของลูกชายบ้าง เลื่อนลงมาถึงหน้าขา สัมผัสกับความเป็นชายที่ตื่นตัวเต็มที่ ต่ายสะดุ้งเล็กน้อยกับขนาดของมัน อารมณ์ปรารถนาของต่ายพุ่งสูงจนกู่ไม่กลับแล้ว ต่ายผลักตัวลูกชายออกเบาๆ ตั้มเห็นของแม่หมดแล้ว ทีนี้แม่อยากจะเห็นของตั้มบ้าง ถอดเสื้อผ้าออกสิจ๊ะ ตั้มลุกขึ้นยืนตรงหน้าต่าย ต่ายเอื้อมมือที่สั่นเทาไปปลดครอต้องกางเกงของเขา รูดซิปลง แล้วดึงขอบกางเกงลงมา ต่ายตะลึงงันกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันยิ่งใหญ่และทรงพลังกว่าที่ต่ายเคยจินตนาการไว้มาก ต่ายช่วยเขาถอดเสื้อผ้าทุกชิ้น จนมันหลุดพ้นไปจากร่างกาย ต่ายยื่นมือที่สั่นไปกอบกุมท่อนลำอันแข็งแกร่งนั้นไว้ มันเต็มไม้เต็มมือ ต่ายยื่นหน้าไปใกล้ๆ แล้วใช้ปลายลิ้นสัมผัสอย่างแผ่วๆเบา รสชาติของความเป็นชายที่ต่ายไม่ได้สัมผัสมานานหลายปี ต่ายทุ่มเทการปรนนิบัติให้เขาทั้งหมด ทั้งดูดดื่มและเลียไล้ จนต่ายรู้สึกว่าตั้มใกล้จะถึงจุดหมาย น้ำอุ่นร้อนพุ่งลึกเข้าไปในลำคอของต่ายครั้งแล้วครั้งเล่า ต่ายคิดในใจ ว่าทำไมมันถึงได้มากมายขนาดนี้ ช่างสุดยอดจริงๆ ต่ายเงยหน้ามองลูกชาย เป็นไงจ๊ะ แม่ทำดีไหม ต่ายชอบรสชาติของมันอยู่แล้ว มันทำให้ต่ายรู้สึกถึงพลังชีวิตที่หลั่งไหลเข้ามา ต่ายมองดูท่อนลำนั้นอีกครั้ง มันสวยงามมาก ทั้งใหญ่และยาว ก่อนต่ายจะก้มลงไปทำความสะอาดมันอีกครั้ง จนไม่เหลือหยาดหยดใดๆเลย เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ ตั้มก็จับใบหน้าของต่ายให้เงยหน้าขึ้น แล้วดันตัวต่ายให้นอนแผ่ลงไปบนเตียง ตั้มก้าวขึ้นมากล้อมตัวต่ายไว้ แล้วก้มหน้าลงมา แต่ไม่ใช่ที่ตา เขาเริ่มจูบและดูดเลียที่ยอดถันของต่าย อีกมือก็บีบเพลนเต้านมอีกข้างอย่างชำนาญ แล้วเลื่อนลงมาลูบไล้ตามหน้าท้อง และเนินอาย ต่ายเสียวสั่นจนต้องแอ่นออก รับและเกร็งสะโพกขึ้นโดยอัตโนมัติ เขาค่อยๆใส่ซอกคอและเนินอกไปทั่ว มันช่างระทึกใจเหลือเกิน ยอดฐานทั้งซ้ายและขวาไม่มีข้างไหนรอดพ้นจากการปรนเปรอของเขา แถมตั้มยังใช้ฟันขรบเบาๆ จนต่ายต้องร้องครางออกมาเบาๆ ขณะที่ตั้มกำลังง่วนอยู่กับทรวงอกของต่าย ขาข้างหนึ่งของเขาก็ยกขึ้นมาถูไถตรงหว่างขาของต่าย ต่ายโก่งสะโพกขึ้นเบียดกับท่อนขาของเขา เป็นการบอกใบ้ว่าต่ายต้องการให้เขาทำอะไรตรงจุดนั้นด้วย แม่อยากให้ผมทำอะไรต่อให้เหรอครับ แม่อยากให้ตั้ม อยากให้ตั้มเลียตรงวางขาให้แม่ด้วยจ้ะ ลูกจ๋า ช่วยแม่หน่อยนะ ทำให้แม่หน่อยนะจ๊ะ เพื่อแม่ ต่ายดันศีรษะตั้มให้เคลื่อนต่ำลงมา ตั้มกอดรัดร่างต่ายไว้แล้วก้มหน้าลงไปหาใจกลางความเป็นหญิงของต่าย แล้วเขาก็เริ่มใช้ลิ้นบรรเลงเพลงรัก ใบหน้าของตั้มเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำหวานจากกายต่าย ต่ายเสียวสานจนต้องเกรงสะโพกลอยขึ้นจากเตียง ค่ำคืนนั้น เราสองแม่ลูกต่างผลัดกันมอบความสุขให้กันจนถึงเช้า เรียวแรงแทบจะไม่เหลือเลย แล้วเราก็พลอยหลับไปในอ้อมกอดของกันและกัน และนั่นคือจุดเริ่มต้น ตอนอยู่นอกบ้าน เราทำตัวเหมือนแม่ลูกคู่อื่นๆทั่วไป แต่พอกลับเข้ามาในบ้าน เรากลายเป็นคู่รัก คู่รักคู่ใหม่ ที่กำลังข้าวใหม่ปลามัน เราผลัดกันเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ในทุกท่วงทาและทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นบนรถส่วนตัว ส่วนหลังบ้าน ในห้องครัว บนโซฟาตัวนั้น ห้องน้ำ ห้องนอน หรือแม้แต่บันได เรามอบความรักให้กันในทุกที่ จนถึงตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวความรักที่แสนจะซับซ้อนและต้องห้ามของต่ายในวันนี้ ความเหงา ความอ้างว้าง และความใกล้ชิดที่มากเกินไป มันสามารถนำพาหัวใจสองดวงไปได้ไกลถึงเพียงนี้ แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือความรัก หรือเป็นเพียงความผิดพลาดที่เกิดจากความโดดเดี่ยว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ต่ายและทีมงานสิ่งที่ดีจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ